พี่ผมไปเตรียมดีไหมอะแต่ก็อยากอยู่กับเพื่อน
อ๋อ
เอ
เราอยากอยู่กับเพื่อนอะนะ เดี๋ยวนะถามตอนนี้เหรอ คือเมื่อกี้ออมมี่ถามมาใช่ไหมว่าออมมี่ติดเตรียมอุดมใช่ไหมแล้วออมมี่ก็เลยลังเลว่าจะเข้าเตรียมอุดมดีหรือเปล่าแบบรับดีไหมเพราะว่า เพื่อนออมมี่ก็อยู่ที่โรงเรียนเก่าใช่ไหมเออก็แบบอยากอยู่กับเพื่อน พี่จะบอกอย่างนี้ว่าถ้าเกิดเพื่อนออมมี่เป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่ออมมี่อยากที่จะสนิทไปด้วยถ้าเกิดเรียกว่าเป็นคำว่าเพื่อนแล้วอ่ะพี่นะพี่คิดว่า แค่ย้ายโรงเรียนเราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ อันนี้จริงเลยอันนี้จริงเพราะว่าตอนมต้นอ่ะก็มีคนที่ย้ายไปมสี่ใช่ปะพอเขาย้ายไปโรงเรียนอื่นอ่ะผมก็ไม่ได้คุยกับเขาอีกเลยแล้วก็เลิกเป็นเพื่อนกันเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หยอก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 นั่นแหละเออก็แบบเข้ามาดิสมาบ้างเล่นเกมด้วยกันอะไรอย่างนี้ก็ยังคุยสนิทกันเหมือนเดิมนะเออผมยังแบบเข้าไปถามงานเพื่อนอยู่เลยคือแบบว่ามันมีคาบงานเกษตรเหมือนกันใช่ปะคนละโรงเรียนอ่ะแต่ของเพื่อนผมมันจบก่อนผมก็เลยเอางานของเพื่อนผมคนนั้นอ่ะมาส่งกับผมชิบหายแล้วกูโดนตัดเกรดไปเนี่ยถ้าเกิดเป็นเพื่อนกันแล้วอ่ะพี่คิดว่าแค่เรื่องแบบย้ายโรงเรียนหรืออย่างเงี้ยเออยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันต่อไปได้เออ